สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และผมก็ขับรถถึงบ้านหนองกกแล้วนะครับ นี่คือบ้านหนองกกนะครับ บ้านหนองกกน้อยหมู่ที่ 9 ตำบลบัวหุ่งนะครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ นี่คือถนนภายในหมู่บ้านของ บ้านหนองกกนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บ้านหนองกก ผ่านบ้านบัวหุ่งมาแล้วก็จะถึงบ้านหนองกกนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นบ้านหนองกกน้อยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านหนองกกใหญ่นะครับ เพราะว่า หมู่บ้านใหญ่หลักๆ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผ่านมาเขียนว่าบ้านหนองกกน้อย ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านหนองกกใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ หมู่บ้านนี้บ้านหนองกกนะครับ นี่คือถนนภายในหมู่บ้านนะครับของบ้านหนองกก ตำบลบัวหุ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ได้บรรยากาศทีเดียวครับ มีฝูงวัวนะครับ เดินอยู่ข้างหน้านะครับคุณผู้ชมครับ มีฝูงวัวโอ้ฝูงวัวขนาดใหญ่เลยครับ ฝูงวัวขนาดใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับ ฝูงวัวนะครับภายใน บ้านหนองกกนะครับ ฝูงวัวนะครับ ภายในหมู่บ้านหนองกกนะครับ ฝูงใหญ่ทีเดียวครับ ขับรถ มายังหมู่บ้านหนองกกนะครับ ทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ลัดไปยังอำเภอ บึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้างหน้าผมซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านหนองกกนั่นเองนะครับ สังเกตดูชาวบ้านขับรถครับ มักจะโผล่มาแบบนี้แหละ ซ้ายมือนะครับเป็นโรงเรียนบ้านหนองกกนะครับ นี่ครับโรงเรียนบ้านหนองกก บ้านหนองกกตำบลบัวหุ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกหมู่บ้านหนึ่งต่อนะครับ สวัสดีครับ